หลายๆคนก็เคยสงสัยนะว่าพม่าเนี่ยยังมีศาสนาพุทธอยู่ไหมเพราะว่าดูวุ่นวายเหลือเกินสงครามกลางเมืองเป็นเวลาติดต่อกันหลายปี หรือที่มีสงครามกันตลอดเวลาอย่างนี้ที่ประเทศพังแบบนี้เพราะว่านับถือศาสนาอื่นกันไปหมดแล้วแล้วยังมีศาสนาพุทธหลงเหลืออยู่ไหม ในแต่ละวันได้ทำอะไรเกี่ยวกับประเพณีของศาสนาพุทธบ้างหรือเปล่าทีนี้มาดูพุทธศาสนาในพม่ากันครับว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่พม่ายังไม่มีศาสนาพุทธกันเลย พระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศพม่าในยุคใดนั้นนะประวัติศาสตร์ก็ยังเลือนลางครับไม่เป็นที่ชัดเจน ทำไมเขาถึงไม่จดบันทึกกันก็ไม่รู้แต่ก็เชื่อกันว่าพุทธศาสนานะเข้ามาสู่ประเทศพม่าเมื่อคราวที่ พระเจ้าอโศกมหาราชในอินเดียนะก็มีการอุปถัมภ์การสังคายนาครั้งที่3เมื่อสมัยพ.ศ. 2306 ก็ต้องใช้พ.ศ.หรือพุทธศักราชเป็นตัวตั้งแหละนะเพราะว่าเป็นของศาสนาพุทธทีนี้ในตอนนั้นนะได้มีการส่งพระสมณทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแถบประเทศต่างๆก็ รวมทั้งหมดประมาณ9สาย พม่าก็อยู่ในส่วนของสุวรรณภูมิด้วยแล้วก็ชาวพม่าน่ะเชื่อว่าสุวรรณภูมิน่ะมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองสะเทิมตรงตอนใต้ของทางพม่า ก็คือเขามีความเชื่อกันว่าเมืองสะเทิมเนี่ยแหละคือศูนย์กลางของสุวรรณภูมิเลย ทีนี้จากประวัติศาสตร์นะก็ได้รู้ว่าพุทธศาสนา ได้เจริญรุ่งเรืองในพม่าช่วงพุทธศตวรรษที่6ก็เพราะว่าได้พบหลักฐานเป็นคำจารึกภาษาบาลี ทีนี้นักประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งเขามีชื่อว่าตารานาถก็เห็นว่าพระพุทธศาสนาน่ะแบบเถรวาทเข้ามาสู่เมืองพม่า ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ทีนี้ในตอนนั้นก็มีพระสงฆ์ฝ่ายมหายานะซึ่งเป็นศิษย์ของพระวสุพันธุ พระรูปนี้เขาได้เอาพระพุทธศาสนาแบบมหายานลัทธิตันตระก็เข้าไปเผยแผ่ลัทธิตันตระนี้ก็ไปหลายประเทศแล้วเหมือนกัน ในตอนนั้นน่ะพม่ามีเมืองพุกามเป็นเมืองหลวงมีชื่อเรียกชาวพม่าว่ามารัมมะ ส่วนชาวมอญเขาจะเรียกว่าตะเลงก็จะมีเมืองหลวงชื่อว่าสะเทิมนั่นแหละที่เขาถือว่าเป็นศูนย์กลางของสุวรรณภูมิ ส่วนรอบๆของเมืองสะเทิมเนี่ยเขาจะเรียกว่ารามันประกาศ จนพระพุทธศาสนาทั้งแบบมหายานและแบบเถรวาทก็เจริญรุ่งเรืองในพม่ามาเป็นเวลาหลายร้อยปีเนี่ยคือแบบคร่าวๆเขารู้กันแค่นี้จริงๆ ทีนี้พอมาถึงพุทธศตวรรษที่11พระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองในพม่าเป็นอย่างมากทั้งแบบเถรวาทและก็มหายานนะ ก่อนหน้าที่พม่าจะมานับถือศาสนาพุทธในตอนนั้นอ่ะพม่าก็เหมือนที่อื่นแหละก็คือนับถือผีสางนางไม้วิญญาณปีศาจก็เหมือนชาติอื่นๆในแหลมอินโดจีนจนไปถึงอินโดนีเซียแบบเดียวกันหมด ก็ไม่มีอะไรให้นับถือไงนับถือผีไว้ก่อนอะไรที่มันคาดไม่ถึงหรือว่าสติปัญญายังไปไม่ถึงในแนววิทยาศาสตร์นะก็คิดว่ามันเป็นของแปลกของวิเศษ แล้วตอนนั้นชาวพม่าเขานิยมไหว้วิญญาณหรือภูตผีปีศาจที่เขามีชื่อเรียกกันว่านัด มีชื่อเรียกนะ ทีนี้นัดเนี่ยเป็นทั้งพระภูมิเจ้าที่ เทพยดาธรรมชาติ ผีดิน ผีฝน ผีลม มีผีทุกท่านะครับ ตลอดจนไปถึงเจ้าเขา เจ้าป่า เจ้าแม่น้ำ เจ้าต้นไม้ เจ้าประจำหมู่บ้าน เจ้าประจำเรือน คือเรียกว่านัดหมดเลย แล้วแต่ว่าจะเติมคำหลังว่าอะไร ทุกสิ่งที่เป็นของธรรมชาติถ้าไม่มีชีวิตเราจะเรียกว่าผีเรียกว่านัดนะประมาณนั้นที่เขาเรียก ทีนี้ก็มีสงครามครับ เขาก็รวมเอาเมืองสะเทิมที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางของสุวรรณภูมิในความคิดของเขาของมอญแล้วก็เมืองพุกามของพม่าเอามารวมเป็นอาณาจักรเดียวกันได้ ในตอนนั้นพม่าเป็นผู้ชนะได้รับเอาวัฒนธรรมของพวกมอญมาเป็นของตนเกือบทั้งหมดก็คือ ดูดกลืนวัฒนธรรมมาใช้เองแบบนั้นนี่คือตามประวัติศาสตร์ของเขานะ ตั้งแต่ตัวอักษรภาควรรณคดีต่างๆ แล้วก็ศาสนา เพราะว่าแต่เดิมเขาไม่ได้มีอะไรเป็นของตัวเอง แต่ทีนี้พอได้พระพุทธศาสนามาครับ มีความชื่นชมในพุทธศาสนาอย่างมาก เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนาทั้งประเทศเลย แบบมหายานก็มาเป็นแบบเถรวาท แต่ก็ยังหลงเหลืออิทธิพลของความเชื่อฝ่ายมหายานอยู่บ้างนะ หน่อยนึง เพราะว่าตอนแรกๆเลยนับถือแต่ผีกับพุทธแบบมหายานหน่อยนึง ทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นแบบพุทธศาสนาเถรวาทกันเยอะมากแล้ว ก็ยังมีคนรุ่นเก่าๆอยู่บ้างแหละที่ยังไหว้ผี ต่อมาก็มีพระจากศรีลังกานะ ท่านทรงนำเอาพระไตรปิฎกฉบับสมบูรณ์มาจากลังกา3จบ แล้วก็นำมาชำระสอบทานให้กับฉบับที่ได้จากเมืองสะเทิมนี่แหละ ท่านก็ทรงมาอุปถัมภ์ศีลกรรมต่างๆ การบำเพ็ญพระราชกรณียกิจของพระองค์ ที่ทำให้พระพุทธศาสนากลายเป็นศาสนาของชนชาติพม่าทั่วทั้งประเทศ ก็คือมีการสนับสนุนเวลาที่มีประเพณีอะไรเกี่ยวกับของพุทธศาสนานะ ก็ช่วยทำให้เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น ไม่ต้องไปแบบว่าทำหลบๆซ่อนๆทำในบ้านแบบเหมือนกับว่าทำแยกกันไม่รู้ใครทำไม่ทำไม่รู้ล่ะ ทีนี้ก็ทำให้เหมือนเป็นวันประจำชาติแบบนั้นขึ้นมา ทีนี้ต่อมาก็เลยกลายเป็นศาสนาของชนชาติพม่าทั่วทั้งประเทศไปเลย กษัตริย์พระองค์ต่อๆมาของพม่าก็มีการบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างดีนะ เช่นเดียวกับพระองค์อื่นๆ แล้วศาสนาพราหมณ์ในตอนนั้นนะหรือฮินดูในตอนนั้นก็เสื่อมไปหมดเลย มีการส่งพระภิกษุชาวพม่าไปศึกษาในลังกาทวีป บางท่านไปศึกษาแล้วก็กลับมาอุปสมบทใหม่อีกครั้งหนึ่งกลับมาตั้งคณะสงฆ์เถรวาทคณะใหม่ๆ สายลังกา และที่แยกออกไปก็มีนะ ตั้งนิกายต่างๆอีกแล้ว แต่ของพม่านี่มาแปลกนะ ไม่รู้ว่าอุปนิสัยของเขาชอบแข่งขันกันชอบทะเลาะกันหรือเปล่า พระที่แยกสายออกไปนิกายต่างๆเนี่ยก็ทำให้มีการแข่งขันกันระหว่างคณะสงฆ์ต่างคณะกันเนี่ย ที่ประเทศอื่นถ้าเกิดว่านิกายต่างกันก็คือ แล้วแต่จะเชื่อของนิกายไหนแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่านิกายในพม่านี่ต้องแข่งขันกันนะ ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรครับ จนในที่สุดนะ ก็เข้ามาถึงยุคพระเจ้าอโนรธามังช่อ ท่านน่ะครองราชสมบัติได้แค่ 33 ปีก็เสด็จสวรรคตเพราะว่าโดนควายเผือกขวิด ควายเผือกจริงๆนะที่เขาระบุเอาไว้ไม่แน่ใจว่าเป็นควายธรรมดาแต่ว่ามาแต่งเรื่องให้เป็นควายเผือกหรือว่าควายเผือกจริงๆก็นั่นแหละได้โดนควายเผือกขวิดเสียชีวิตไปครับทีนี้ท่านมีลูกชื่อว่าจอลู จอลูก็ขึ้นมาครองราชย์แทนได้แค่2ปีเท่านั้นเองโดนปลงพระชนม์ซะแล้วแบบว่ายังละอ่อนไงเขาปลงพระชนง่าย คนที่ปลงพระชนก็คนในนี่เองเป็นการกบฏนะชื่อว่าแม่ทัพกันชิตก็ขึ้นครองราชย์แทนครับ พระเจ้ากันชิตนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งกาจในเรื่องการวางแผนการรบอะไรนะก็แผ่อำนาจอาณาเขตมาจนถึงตะนาวศรีในสมัยนั้นนะ มีชาวพุทธอินเดียเขาได้อพยพลี้ภัยจากพวกมุสลิมอยู่ แล้วก็ในระหว่างที่อพยพมานะก็มีการนำแผ่นพุทธเจดีย์จำนวนมากเข้ามาด้วย พระเจ้ากันชิตเห็นก็ได้โปรดให้สร้างพระธาตุชเวดากองขึ้นมา แล้วเจดีย์พระธาตุชเวดากองในตอนนั้นน่ะพระเจ้าอโนรธามังช่อท่านสร้างเอาไว้ค้างอยู่ครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ ก็รวมเหมือนสร้างด้วยกันน่ะทั้งรุ่น พ่อรุ่นลูกแล้วก็รุ่นแม่ทัพที่มาทำการกบฏร่วมกันสร้างแบบนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความตั้งใจทำร่วมกันก็เถอะแต่ก็ทำจนเสร็จนะ จนเวลาต่อมาครับก็ทรงโปรดให้สร้างอนันทเจดีย์ขึ้นก็ถือว่าเป็นปูชนียสถานที่สวยงามแห่งหนึ่งในพม่าเลย แล้วก็ได้มีการส่งคณะทูตไปปฏิสังขรณ์พุทธวิหารที่อินเดีย อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่กษัตริย์พม่าจัดการปฏิสังขรณ์วิหารพุทธคยา ต่อมาพระเจ้ากันชิตก็สวรรคตไปเมื่อปีพ.ศ. 1655 ครับ ต่อมาเป็นสมัยของพระเจ้านรปฏิสินธุครับ ก็ได้ส่งสมทูตไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในลังกา โดยมีพระอุตราชีวะเป็นประธาน แต่ว่าในตอนนั้นนะมีเรื่องพิเศษอย่างหนึ่งคือมีเด็กชาวมอญคนหนึ่งที่ชื่อว่าฉบัด ฉบัดนี่เขาบวชเป็นสามเณรติดตามไปยังลังกาด้วย แล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ในลังกา เสร็จแล้วก็อุปสมบทในลัทธิลังกาวงศ์ ต่อมาในภายหลังนะก็เดินทางกลับมาที่พม่าพร้อมกับพระภิกษุอีก4รูปก็คือ พระศิวลี พระราหุล พระตามวินทะ และพระอานนท์ ได้ตั้งนิกายใหม่ในพม่าก็คือนิกายสิงหล เป็นลัทธิสาวกยานแบบลังกาวงศ์ทำไมชื่อคุ้นจังพระภิกษุ4รูปใช่ไหม แต่ทีนี้เกิดการทะเลาะขึ้นอีกแล้วครับในวงการสงฆ์ การเกิดขึ้นของนิกายสิงหลลังกาวงศ์เนี่ยในประเทศพม่าโดยพระภิกษุคุปตะ ที่นำมาเผยแผ่ในพม่านะมันทำให้เกิดความขัดแย้งก็คือพระภิกษุนิกายสิงหล เขาไม่ยอมรับว่าพระพม่าได้รับการอุปสมบทอย่างถูกต้อง คือเขาคิดว่าแบบพวกเขาน่ะจึงจะเป็นการอุปสมบทส่วนพวกพระพม่าที่เคยอุปสมบทมาก่อนหน้านี้น่ะมันไม่ถูกต้องตามหลักการประเพณี พวกคุณจะบวชแล้วบวชกันเลยแบบนี้ไม่ได้ มันต้องมีหลักการหลักเกณฑ์พระนิกายสิงหลเขามองแบบนั้น ก็เลยประมาณว่าอยากจะให้อุปสมบทใหม่อีกรอบนึงซะทำให้มันถูกต้อง ไม่ยอมครับ ทะเลาะกัน เกิดการขัดแย้งกันระหว่างพระนิกายสิงหลกับพระนักนิกายมะระแมงของพม่า ทะเลาะกันเรื่องนี้แบบนานมากครับ พระนิกายมะระแมงเขาก็บวชแบบที่เขาอยากจะบวชนั่นแหละ ส่วนพระนิกายสิงหลก็บวชตามหลักเกณฑ์ที่มีการกำหนดไว้ เป็นเวลาโคตรนานในที่สุดพระนิกายสิงหลก็เป็นฝ่ายชนะ ทีนี้ก็เลยจะหมายความว่าพระภิกษุทั้งหมดในนิกายมะระแมงเนี่ย ไม่ใช่พระภิกษุอย่างถูกต้องถือว่าเป็นพระเถื่อนละกัน ทีนี้พุทธศาสนาในพม่าก็ค่อนข้างจะปั่นป่วนนะ มีการแบบว่าพระเจ้านรสีหบดี ทิ้งหนีเมืองพุกามไปกองทัพมองโกตีพุกามแล้วก็ยกทัพกลับไปอะไรประมาณนี้นะ พระพุทธศาสนาก็รุ่งเรืองแบบแปลกๆครับในพม่า จนกระทั่งมามีอาณาจักรล้านนาอาณาจักรสุโขทัยอะไรแบบนี้ ในตอนนั้นก็เป็นพ.ศ. 2003 2003 ครับ โอ้โห แล้วทีนี้นะ มีการแตกแยกเป็น 6 คณะใหญ่เลย พุทธศาสนาในพม่า วุ่นวายมากครับ เดี๋ยวเอาไว้ต่อภาค 2 จบภาค 1 ก่อน